หาจุดทิ้งสมอไม่ได้นะน้ำแรงตรงนี้ ต้องทิ้งข้อมไม้เลย อยู่นะครับ อยู่นะครับโอ้โห อยู่นะครับตัวน้อยนะครับโอ้โหนี่เป็นฝูงเลยตัวน้อยมาเป็น10 กว่าตัวเลยนะครับ อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่นะ หวังว่าเขายังไม่ไปนะ อยู่นะครับ เดี๋ยว โอ้ไซส์สวยนะครับ เมื่อกี้เราเห็นเขากัดปลาลูกปลาตรงนู้นนะเราก็เลยตามโอ้โหไซส์สวยนะครับ เดี๋ยวเรา จอดแวะไปตรงนี้ดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวตรงไหนดีอะ ตรงนี้ดีกว่า หาจุดทิ้งสมอไม่ได้นะน้ำแรงตรงนี้ ต้องทิ้งข้อมไม้เลย หนึ่งแต้มนะครับโอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ สนุกเลยครับแบบนี้ หาปลาจนเจอนะครับ โอเค หนึ่งแต้มของเรานะครับ ก็อุปกรณ์เล็กแค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับ ไซส์นี้กำลังสนุกนะฮะ สีสวยมาก โอเคขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เราจะไปทำการปราบชะโดนะครับกระสูบชุดนี้ อยู่นะครับโอ้โห อันนี้นี่คือผ้าตอนะครับ โอเคไซส์สวยอีกหนึ่งแต้ม สองไม้สองตัวนะครับ เฮ้ย ดีต่อใจครับแบบนี้ สนุกเลย ตอนน้ำน้อยๆเขามารวมอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นวังครับ โอ้ยไปอยู่ในน้ำก่อน ตรงนี้จะเป็นวังนะครับคือปลาจะผ่านลงช่องเนี้ยถ้าส่วนมากนะครับ นี่เราตามหาวังปลาจนเจอนะครับ โอเคอยู่นิ่งก่อน ขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ เสียเวลาต้องถ่ายรูปเนี่ยครับเพราะว่า เรามาคนเดียวครับไม่มีใครถ่ายให้ ห่วงว่าฝูงจะระแวงไปหรือยังนะครับ อยู่นะครับตัวน้อยนะครับโอ้โหนี่เป็นฝูงเลยตัวน้อยมาเป็น10 กว่าตัวเลยนะครับขออนุญาตเก็บนะครับ เราจะไปปราบชะโดนะ ตัวน้อยๆเนี่ยรอดดีครับ ตัวใหญ่มากก็ควรต้องปล่อยกลับคืนนะครับเพราะว่าเขาใช้ออกซิเจนค่อนข้างสูงนะ เอาไปนี่ไม่ต้องห่วงครับเปอร์เซ็นต์การรอดค่อนข้าง น้อยน้อยมากๆนะครับ โอเค จิ้งจอกแห่งสายน้ำครับผม อยู่นะครับโอ้โห เดี๋ยวเราต้องทิ้งสมอไปทางนู้นแล้วนะครับเพราะว่า ต่อตรงนี้ เดี๋ยวปลาจะมุดลงนะครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดแป๊บนึง โอเค อีกหนึ่งแต้ม เอานี่เราจะถึง30แต้มไหมครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอย้าย จุดตกแป๊บนึง มุดเข้าต่อแล้วก็เสร็จนะ อยู่นะครับ หน้ากองหินนี่เอง ทำไมมันเบาๆวะ เมื่อกี้ยังกัดหนักแน่นอยู่เลยครับ ตัวเล็กอีกหนึ่งแต้มนะครับผม โอเค ไป จะอยู่กินลูกชะโด <laughs> ด็อก XJR นะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ ถ่วงตะขอท้องไปด้วยนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงจะไม่ให้เหยื่อได้พลิกนะครับ พวกลาข่ายอยู่ด้านเหนือนะครับดีนะที่เรามาก่อนนะฮะ อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่นะ โอ้โห กัดค่อนข้างดีเลยดีมากเลยนะครับไม้ต่อไม้เลยนะครับ และก็ฝูงนี้ไม่ระแวงด้วย สำหรับคัน UL สนุกเลยครับ โอเค โอ้ยตัวนี้ตัวผู้ครับเกล็ดสักๆเลยนะ ฉีดน้ำเชื้อนี่ฉีดน้ำเชื้อนี่ครับ นี่นะฮะ เป็นตัวผู้วันนี้ตัวผู้เราได้2ตัวแล้วนะครับ ขอบคุณอุปกรณ์สายของค่ายเต็มคำด้วยนะครับ เป็น PE 0.8 นะครับ ถัก 8 ของค่ายเต็มคำนะครับ เส้นเล็กเท่า 0.6 เองนะ ความเหนียวเหนียวมากๆนะครับ เมื่อก่อนนะผมใช้เป็นสาย ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ม้วนหนึ่งถ้า150 เมตรก็ตก700เกือบถึง800นะครับ อยู่แล้วแต่ที่เราสั่งฮะ แต่สาย PE ค่ายนี้350 บาท150 เมตรเท่ากัน ความเหนียวพอๆกันเลยครับผม โอ้ดีเลยฮะ อุ้ยกัดอีกแล้ว ดูอุ้ยดูหลุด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 